โบราณสถานเขานางทอง โบราณสถานเขานางทองตั้งอยู่ที่หมู่บ้านวังพาน ตำบลเขาคิริฟ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร โดยอยู่ห่างจากเมืองบางพานมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ1 กิโลเมตร เมืองบางพานนั้นเป็นชุมชนโบราณที่ตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางถนนพระร่วงจากเมืองกำแพงเพชรที่จะไปยังเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ลักษณะเมืองค่อนข้างกลมมีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ3 ชั้น ชื่อเมืองบางพานปรากฏในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่3 จารึกนครชุม ซึ่งมีข้อความเล่าเรื่องเหตุการณ์ในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไท โดยกล่าวถึงชื่อเมืองต่างๆ เช่นเมืองคนที เมืองพระบาง เมืองเชียงทอง เมืองบางขลัง และเมืองบางพาน เป็นต้น นอกจากนี้ในศิลาจารึกหลักนี้ยังกล่าวถึงการประดิษฐานรอยพระพุทธบาทในเมืองบางพานบนยอดเขานางทองอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากษัตริย์สุโขทัยตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของเมืองบางพานแห่งนี้ นอกจากนี้ชื่อเมืองบางพานยังได้ปรากฏในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 4 จารึกวัดป่ามะม่วง เมื่อครั้งที่พระมหาธรรมราชาลิไททรงอาราธนาพระมหาสามีสังฆราชจากลังกาให้มาจำพรรษาที่กรุงสุโขทัยในปีพุทธศักราช 2404 โดยพระมหาสามีสังฆราชได้เดินทางผ่านเมืองต่างๆ อาทิเมืองเชียงทอง เมืองบางจัน เมืองบางพาน จนถึงเมืองสุโขทัย นอกจากนี้ยังปรากฏหลักฐานในจารึกที่ฐานพระอิศวรเมืองกำแพงเพชรที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างเมืองกำแพงเพชรกับเมืองบางพานว่าได้มีการสร้างท่อปูพระยาร่วงคลองส่งน้ำโดยชักน้ำจากแม่น้ำปิงบริเวณเมืองกำแพงเพชรส่งไปยังเมืองพาน โดยจารึกที่รอบฐานพระอิศวรได้กล่าวถึงเจ้าพระยาศรีธรรมโศกราชเจ้าเมืองกำแพงเพชรได้สร้างรูปพระอิศวรนี้เมื่อพุทธศักราช 2053 ตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา ทั้งนี้เชื่อได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเมืองกำแพงเพชรกับเมืองพานคงจะมีมาก่อนนานแล้ว สำหรับโบราณสถานที่อยู่บนยอดเขานางทองนั้นมีลักษณะลาดเอียงจากด้านทิศใต้ไปทางทิศเหนือเล็กน้อย แผนผังของโบราณสถานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าวางตัวตามแนวแกนทิศเหนือใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือประกอบด้วยเจดีย์ประธานก่อด้วยศิลาแลงซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของยอดเขา ในบริเวณพื้นที่ที่สูงที่สุด ถัดไปทางด้านหน้าหรือทิศเหนือมีเจดีย์ราย โบราณสถานหมายเลข 2.1 และร่องรอยของอาคารขนาดเล็ก โบราณสถานหมายเลข 2.2 และโบราณสถานขนาดเล็กอีกแห่งหนึ่ง โบราณสถานหมายเลข 2.3 ถัดไปเป็นวิหารโถงโบราณสถานหมายเลข 2.4 และบ่อน้ำ ไม่ปรากฏร่องรอยกำแพงวัดที่ใช้แสดงขอบเขตของโบราณสถาน นอกจากนี้บริเวณเชิงเขา พบสระน้ำกรุผนังด้วยหินภูเขาโบราณสถานหมายเลข 4จากการศึกษาวิเคราะห์รูปแบบของโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบผนวกกับหลักฐานเอกสารทางด้านประวัติศาสตร์สามารถกำหนดอายุสมัยของโบราณสถานเขานางทองได้ว่าน่าจะสร้างขึ้นในช่วงสมัยสุโขทัยตอนกลางถึงตอนปลายราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 โบราณสถานเขานางทองประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติในราชกิจจานุเบกษาครั้งแรก เล่มที่ 52 ตอนที่ 78 วันที่ 8 มีนาคม 2478 ครั้งที่สองในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 118 ตอนพิเศษ 29 งองู วันที่ 26 มีนาคม 2544